สวัสดีจ้าพี่น้องสู่ขู่สู่คนมื้อนี้ยายทองก็จะพา มาผัด ผัดกะเพรา ปลาสวายผัดเผ็ด ใส่ ใส่หน่อไม้ส้มจ้ะก็มีพริกแกงพริกผักเผ็ดนี่แหละเพราะเป็นพริกแกงพริกผัดเผ็ดแล้วก็ หอมเอ้ยกระเทียมพริก ดำหยาบแล้วก็กะเพรา แล้วก็มี ปลา ปลาหมึก ปลาสวายที่ลวกแล้วจ้ะพี่น้องลวกแล้วนี่ ลวกแล้วจ้ะ อย่างนี้ยายทองก็จะพาไปผัดจ้ะพี่ผัดใส่หน่อไม้ส้มนี่จ้ะปลาสวายผัดเผ็ด ใส่หน่อไม้ส้มจ้า น้ำมันก็เยอะหน่อยเนาะพี่น้องยายทองก็จะใส่พริก ไปคั่วก่อนเนาะพี่น้อง คั่วพริกก่อน แล้วก็ใส่ ปลา ใส่น้ำตาล ใส่ผงนัว ใส่ซอส นั้นเราก็ใส่หน่อไม้ส้มเข้าไปจ้ะพี่น้อง ทำหน่อไม้ส้มยายทองกันทำเองนะคะ ทำเองค่ะ ใส่น้ำปลา ใส่น้ำ น้ำหน่อยนึงคลุกคลิกคลุกคลิก ปลาอันนั้น สวายอันยายทองก็ลวกให้มันสุกแล้วล่ะพี่น้องเพื่อ เฮามาผัดจั่งซี้เพราะว่าอันนั้น หน่อไม้เฮาก็สุกแล้วต้ม แล้วนะพี่น้อง บัดนี้ก็สิมาผัดกะเพราจั่งซี้ เฮาก็ต้องลวกก่อน เฮาต้องไปต้มไปลวกก่อนนึ่งก็ได้พี่น้องเพื่อ มันยากสุกเนาะปลาก็ได้ เฮามาผัดกะเพรามันก็ต้องใช้เวลาโดน เฮาก็ใช้เวลาจ่อๆมันสุกแล้วทุกอย่างสุกแล้วเฮาก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันแค่นั้นแหละพี่น้อง ก็สิได้กิน เสร็จแล้วเราก็ใส่ใบกะเพรา แล้วก็ใบมะกรูด สุกแล้วเราก็โคเลโคเล เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง ราดข้าวสวยแซ่บ เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วผัดเผ็ด กะเพราปลาสวายใส่หน่อไม้ส้มจ้ะพี่น้อง จักอันนั้นปลาสวายหรือปลาหมึก ปลาหมึกปลาหมึกเพิ่นว่าจั่งซี้นะพี่น้องแต่ว่ายายทองเอิ้นปลาสวายเพราะว่ามันโตคือกัน เออซื้อนำเพิ่นมาเนาะ ก็เลยมาผัดกะเพราใส่หน่อไม้ส้มปลาสวายผัด เผ็ด ใส่หน่อไม้ส้มมาเด้อพี่น้องมาเด้อ อันมาคลิปนี้กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของยายทองไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย